เมืองที่พัก ที่พักคืนนี้ ในโรงแรมอะไรรีสอร์ทภูแก้วรีสอร์ทนะครับ วันนี้ห้องผมพัก นะเดี๋ยวเปิดกุญแจไป โอเคดู โอ้ได้อยู่ นะเข้ามา โอ้ มีทีวี มีอะไรนี่ มีห้องนั่งเล่นบ่ โอ้เป็นระเบียง โอ้ยนึกว่าจะห้องนั่งเล่น นะเป็นระเบียงทีวี โอ้ยกระเป๋าไอ้ของมันเอาเข้ามานะ นี่ ห้องน้ำ นอนเสริมนอนได้4 คน นอน ตัวนี้ โอ้ บรรยากาศสุดยอดเลย นะ นอน นะนอน3 คน ก็ว่าคนแก่ให้นอนนี่ นะตัวนี้ว่าวิธีนะครับเพราะว่าผมเฒ่าแห้งเขาให้ผมนอนนี่นะ นี่นอน3 คนนะ มาเบิ่งตู้เสื้อผ้าเพื่อน ตู้เสื้อผ้ามีรองเท้าให้ด้วย นะตู้เสื้อผ้านะ นี่ครับ นะ ต้องนอน ห้องนอนห้องนอนห้องนอน นะ มีไดร์เป่าผมนะ มีไดร์เป่าผม นะครับเบิ่ง มีห้องอะไรอีกนี่ กระโปรงกัน เขากันนี่ยังไงนี่ อะไรนี่ เป็นอะไร <laughs> บ่มีหยังหลอกหลอกหลอก อ๋อเป็นอีกห้องหนึ่ง บ้าดิ จะไปป่วนเขาได้ไง นี่ครับ มีทีวีเมืองนะครับมีทีวีดู มีทีวีห้อง นะครับเดี๋ยวเมืองห้องน้ำครับเมืองห้องน้ำ นะ มี ขนมนะขนมเล มาม่าโอ้มีมาม่าให้พวก นะ ภูแก้วโอ้น้ำดื่มฟรีน้ำอัดลม20 บาท มาม่าครับ30 บาทต่อถ้วย เลฮานามิโอเคนะ ตัวนี้ แล้วก็มีห้องน้ำมาเมืองห้องน้ำก่อน ห้องน้ำ สวยนะครับห้องน้ำสวย โอ้นอนรวมกันก็ได้เลย นี่ น้ำสวยนะครับผม โอเคนะ มันก็นอนได้อยู่ไม่ต้องเสริม พวกคุณ เอาอะไรมาคิดนี่ ก็นอนข้างในไป เออ มิน่ามันถึงจะแพงห้องละ3,000ห้องละ2,000 3,000นะครับ เอาเป็นว่าอันคลิปส้มโรงแรมของอันนี้เดี๋ยวพาเบิ่งระเบียงนะ เดี๋ยวมื้อเสาร์พาเบิ่งระเบียงกัน นะครับในต้นระเบียงนี่ ระเบียงออกมาข้างนอก อากาศเย็นมากครับนี่ ออกมาข้างนอก นะครับ ก็โอเคครับนะถือว่า อันนี้นะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผมนะเดี๋ยวอาบน้ำนอนก่อนนะครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ